สวัสดีครับ ปาด ว่าแม่นมาเอาบุญ คนขึ้นหลายแถวบ้านนี่ น้ำเหลือหน่อยลงที่ทางสนุกเอาปลาบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ปลาโทหมานคักดี ห้าวบาทเดียวที่นี่ โอ้โห โพดโพแล้ว
ตึกจนลอยหมดแล้วครับ ส่วนที่ตึกก็ได้นะ
เห็นบ่
บาทเดียวนี่นะ
โอ้ย คักคักคัก ว่าแม่นเอาบุญเด้อบาดนี้เด้อ อยู่ฝั่งน้ำ คนหลายคัก
ลงปลาตัวนี้มันน้องน้ำ
<laughs> น้องพุ่นก็คักเตี้ย
ลงแล้วก็เศร้านี่มันแรก
โอ้ย คืนนี้สิพากันนอนบ่เนาะ คนสิบ่มาหุ่มอยู่นี่บ่ เครื่องสูบน้ำสิบกแล้วเนี่ย
แหพันดอนนักล่าว่าซั่น
เอ้ย นักล่า นักล่า
แหพันดอนได้นี่ติ
<laughs>
บ่ล่างได้เผาปลาคือดำ
เก็บใส่ถุงซะก่อน จังว่าไปลงแกงน้ำก็ได้ดอกครับ เป็นไดช่างปัง เป็นไดเดี๋ยวนี้ เอาขึ้นเมือจักรอบแล้วเจ้า มาแต่มื้อเช้าเหรอ ได้กันสู่บาทอยู่แม่นบ่
ก็บอมมาอีก เห็นบ่ ฮะ รถช่วยบอมมาอีก เห็นบ่ นั่นเหรอ รถคันนั้น แกขับมาอีกรอบนึง ไป ไปเมียนี่ ปวดเอว
ไป ย่างไปเบิ่งทางพุ่นกันนะ เป็นจั่งใดทางพุ่นหมานบ่ มารอบบ่ายพี่น้อง คนมาหลายกว่าเก่า เต็มหนองเลยบัดนี้ น้ำแห้งลงหลายกว่าเก่าพร้อม พ่อใหญ่ฝรั่งเมือแล้ว เป็นไงครับ หมานบ่ <laughs> บ่กล้าลงไปอยู่ในน้ำนำเขาเจ้าวะเนี่ย <laughs> อยู่เทิงโคกนี่ล่ะเจ้
จ้า ได้ส่ำใดก็เอา
แม่น มันก็ได้อยู่ บาทละตัวอยู่ ฮะ
ตึกแหเจ้าไปที่ไหน
ว้าย ตึกแหบ่เป็นเนี่ยแล้ว ถ่ายวิดีโออย่างเดียว ส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง พู้นน่ะ โว้ย ว่าแม่นเขาเจ้าลงป่าตัวนี้แหม คนหลายคัก
แน่นอน แน่นอน บ่ได้เฮ็ดงานติ
ลอยย่อ
ฮะ บ่ได้เฮ็ดงานติ
คักถึงแน่ห้องโยก
เตี้ย โอ้ย ฮะ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานติ
เฮ็ด
2-3 บาทหนึ่ง ครับ เต็มกระสัง
พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมาเอามื้อเช้านี่เราก็ได้เต็มลังบักใหญ่แล้ว
สองรอบสองบางเที่ยงนะ
เตี้ย
ที่น้อยก็กลับมาอีกเลย
พ่อใหญ่น้อยมาเอาอีกแล้ว
รอบ
ใช้ของเจ้าได้หลายไป
บ่หลายแล้วมา
เราเจ้าหากะมาติ
มาโดนเติบแล้วล่ะ เพราะนี่มันเสียหน่อย
ครับ เอาพ่อใหญ่ตึกลองให้เข้ากล้องงามๆเหมือนกันนะ เอาพูนน่ะ
ปลาเสียบใหญ่ก็ได้อยู่
ครับ คืนนี้ย่านบ่พากันนอนอยู่เพราะว่า <laughs> คนอ้อมหนองอยู่นี่ล่ะ <laughs> ปาดแล่นลีจนขี้คร้านแล่นแล้วจักสิลีไปทางใดมีแต่แห <laughs> ออกจากแหมันไปตำสะดุ้ง
แม่ว่าต้องไกลวะครับ
<laughs>
แม่ว่าต้องไกลวะ
ครับเอา ปั๊บนี่เสี้ยนแห พาพี่น้องมาเบิ่งเสี้ยนแหนะครับมา เชิญได้สร้างสิทธิ์เจ้า เอาขึ้นบ้านจักรอบแล้วมิแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เนี่ยปลาข้าวน้อยตัวนี้ไหม นั่นตกลงน้ำแล้วปลาข้าวเนี่ย เออได้ปลากดตัวบางใหญ่ตัวนี้ไหม แม่ใครพร้อมตัวนี้ปลากดเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีเนี่ย บุ้ยข่อยสวรรค์คนหลายกว่าสวรรค์ปลาได้บาทเนี่ย <laughs> อยู่ฟังพุ่นกับฟังพุ่น
อยู่ข้างบนเป็นไง มีคนมา
ทั้งทุนบ่มีน้ำมันบกแล้วมั้ยคนบ่ข่อยบ่ได้ลงพุ่นเลยข่อยลวงมาพี่เลย
ยังไม่ว่าง
อ๋อบวกเนี่ยบวกต้นนานี่คนบ่หลาย
แม่นพวกตึงถูกไหมเขา
บวกทั้งกันไปอีกนะบ่มีคนบ่มีคนคนลงมาพี่หมด <laughs> โอ้ยแต่ละคนนี่ ได้บ่น้อย
โอ้ยเหี้ย
ข่อยเคยเห็นปฏิกับอันผู้ใดเขามาเอาปลาขึ้นไปอยู่ว่างหันน่ะ เตี้ย นั่นละบาทมันสิมันไหมไง <laughs> คันมันสิมันบ่ได้ตึกแตกคักบันไดได้แห
เออจากสะดุ้งกลายเป็นเหี้ยที่บ้านนี้
<laughs> ว้ายสะดุ้งบ่ทันเขาเนาะแหสาดไปสาดมาสะดุ้งบ่ได้ปลาก็ว่างกันตัวสะดุ้ง
ทิ่มเลยที่สะดุ้งวะนี่
เตี้ย แหสาดปลาแล่นหนีออกจากสะดุ้งหมดเนาะ เอาทางงามๆเด้อ เขาจะไปบอกอันยายขาวเขามาเบิ่ง ไปเบิ่งท่าพญายสิทธิ์ตึกแหมัน ไป พวนเบ้ยบ่ธรรมดาเด้อ เอาครับ
ก็เนี่ยตัวนึงก็บอกแน่น่ะนะ
<laughs>
หานี่ชนะเหรอแก้ตัวกันนะ
แก้ตัวไหมก็ได้เอา
แก้ตัวไม่แก้ตัว
มันสิได้บ่ปลาข้าวน้อย โอ้ย แต่เขาเจ้าลงปลาบัตรละ100กับบ่หลายปานนี้เด้อคน
แอน บัตรฟรีนี่มัน
<laughs> อันนี้บัตรฟรีนี่โอ้โพดแล้ว
หลายระบาด
คันแน่จริงมาบ่อนเลาะนี้กันดู นั่น ได้บ่อนอีหลีบ่บาดนี้ <laughs> ได้บ่อนอีหลีบ่บาดนี้ นั่น โอ้โห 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 บ่ธรรมดาแล้ว บ่ธรรมดาแล้ว บ่ธรรมดาแล้วบาดนี้ โอ้ อย่าฟ้าวดึงมันวะ ครับ ครับ
ฟ้าวดึง ฟ้าวดึง จะผมตกปลา
เดี๋ยวให้เราอุ้มปลาก่อน เอา เจ้าจับแห เจ้าตุ้มแห เจ้าตุ้มแห เออ ข่อยมันมือเดียว บ่ถนัด เอาแหลงไปตุ้มอุ้มขึ้นมาเลยครับ พันตัวมันขึ้นมาเลย ปลาตองกายตัวใหญ่ๆ ที่ว่าเนี่ย คุ้มค่าอยู่ คุ้มกับต้นน้ำอยู่ <laughs> ว่าแม่นเว้าเล่น ว่าแม่นตัวใหญ่ธรรมดา มันใหญ่อีหลีหรอนี่ บ่ทันเห็นอยู่ ตองกาย ตองกาย เกี่ยวอุ้มเลยครับ เกี่ยวให้มันได้อุ้มเลย แหเกี่ยวขึ้นมาเลย แม่นตัวน้อย อย่าไปสวรรค์มัน เอาตัวใหญ่ขึ้นให้มันได้ซะก่อน เอา สังสิทธิ์ เราเจ้าเมียบลงเลย เอา ค่อยๆ สู้ขึ้นมา ปาดโธ่ อุ้ย บาดนี้ปลาตัวบักใหญ่ จับจกเหงือก จกเหงือก เออ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว บาดนี้ เห็นบ่บาดนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว สู้ขึ้นนะสังสิทธิ์ ยกสู้ขึ้นโซ่ ยกโซ่ เออ นั่นได้จังซี่ได้ไหม เออ วางลงโลด ปาดโธ่ สมกับเราโดดน้ำอยู่ ไปไป ไปไงเฮาเมือบาดนี้ <laughs> ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง เอาบาดนี้นี่
โอ้
พ่น
ตัวมันบ่อนอยู่หั่นบ่ ไง บ่อนอยู่หั่น
บ่อนวังเขาเจ้าตึกบางหั่นนะ มันแล่นหนีมาพี่เนาะ
โอ้ แห้งปลานี่
เขาเอิ้นปลาหยังก่อนนี่ ปลาตองกายวะเนี่ย
น้ำขึ้น มันขึ้นน้ำ น้ำ
แม่นมันมานำน้ำอันนี้ก็น้ำบกลงบ่ทันเท่าแล้ว ตัวใหญ่คักพี่น้องบ้านนี้
แหเขาเจ้าจะเก็บขวด
แม่นบ่
ฮะ บ่พุ่นบ่อยู่ไกล ผมว่านเดาไปมันเลยเกือบ
เอาเจ้าจับอุ้มขึ้นโซ่แล้วผมจะแชะภาพ เออ แจ๋วครับผม โพด โพดแล้วบาดนี้ <laughs> สิอย่าปล่อยอีกเด้อ เจ้าว่างวันนี้ครับ ไปเอาถุง ไอ้ถุงปุ๋ยมาซะก่อน เออ
ผมว่านเอาได้
<laughs> มันลงน้ำแล้ว ผมว่านเอาได้วันนี้ เออ ตึกแหอุ้มบ่ขึ้นเนาะ แต่พากันเอาไปค้อนไล่ตีเอาแหม ปลาอันตัวใหญ่หลาย เออ หมู่ข่อยละโตนรถแมคโคร <laughs> พากันโตนรถแมคโคร แบกค้อนแล่นใส่เลย ปลาขี้ตมตามๆ เลย
เขาเจ้าคือฮู้จักว่าเขาเจ้าดูดน้ำ เขาเจ้าคือข่าว
โอ้ย มาฮอดน้ำก็โทรบอกกันเนาะ ลองเบิ่งซะแล้ว มื้อเช้าผมมาเทื่อนึงแล้ว คนบ่หลายปานนี้ เห็นแต่โทรบอกกันยาวๆ กันนำก้นกันมาตัวคนเฮา ตอนน้องอยู่บ้านหัวนาคำ เขาเจ้าได้ข่าวหลายจนว่าอันไทบอระบือแหม มาจากบอระบือพุ้นแหม เจ้าว่าลงทุนขี่รถมาบักไกลแหม ว่าเห็นปลาตัวใหญ่ว่าซั่น เอาครับ คลิปนี้จบไปส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ